สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับพอดีคลิปที่แล้วอธิบายเรื่องทิศทางการเดินท่อนะครับ ใช้เวลายาวพอสมควร เพราะว่าคลิปจะยาวมากนะครับก็เลย ตัดคลิปไปก่อน ทีนี้เราจะมา รีวิวให้ชมกันนะครับว่า ความเร็วของใบมีดจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ ลองกด control ดูนะครับ ลองสตาร์ทแบบไม่ต้องยกวาล์วดูนะครับ ได้ครับ นี้จะลองจะลอง ยก control ดูนะครับ รอบเดินเบานะครับ รอบก็ค่อนข้างช้ามากนะครับ ดูที่ใบมีดนะครับ ใบมีดจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ความเร็วของใบมีดจะขึ้นลงประมาณนี้ ว่าช้านะครับ ดูกำลังนะครับ ยกรถขึ้นได้นะครับ รอบเดินเบายกขึ้นได้ครับ นะครับ ปั๊มปั่นหน้าแต่กำลังก็พอสมควรนะครับ ยกล้อลอยได้นะครับ อ๋อมีน้ำมันหยดด้วย แอปรั่วครับ เดี๋ยวลองเร่งรอบดูนะครับ มันจะเร็วกว่าไหม ครับ รอบประมาณนี้นะครับ ก็จะเร็วกว่า เร็วกว่าเดิมครับ ในการใช้งานเราก็สามารถที่จะขึ้นช่วยได้ครับเวลา ที่จะเอาขึ้นลงเยอะๆแต่ถ้าเราไล่ดินไล่อะไรเนี่ย การที่ใบมีดขึ้นลงช้าเนี่ย มันจะให้ไล่เรียบได้ดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าใบมีดเร็วเกินเนี่ยเวลาเราจะปัก จะปักใบมีดลงเนี่ย ถ้าใบมีดมันขึ้นลงเร็วมากเนี่ย เราจะปักใบมีดลงปุ๊บมันลงลึกเกินพอลงลึกเกินปุ๊บถ้าใบมีดไม่มีสกีอ่ะมันจะปักดินกินดินลึกแล้วก็จะทำให้รถหัวทิ่มครับ ใบมีดช้ามันก็ข้อดีมันก็มี ไม่ใช่ว่ามีเลยแต่ว่า ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนนะครับ มันใช้งาน จังหวะที่เราไปดันไปสุดหน้าแล้ว ช่วงที่เรา เหยียบคลัตช์ จะเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังเนี่ยเราก็เบิ้ลเครื่องนิดหน่อยช่วยมันให้มันเร็วขึ้นมันก็ได้นะครับ หรือไม่เราก็ลากกลับเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นปัญหาเลยถ้าเกิดว่าเราดันไปเสร็จเราลากใบมีดลูบกลับมาเนี่ย ก็แทบไม่ต้องไปยกใบมีดอะไรมากมันก็ไม่แทบจะไม่มีผลนะครับ สำหรับใบมีดที่ขึ้นลงช้าแต่สำหรับตัวนี้ก็ ไม่น่าเกลียดนะครับไม่ได้ช้าน่าเกลียด ถือว่าผ่านนะครับตามที่ผมลองลองดูแล้ว ผมลองดันดูแล้วก็โอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการติดตั้งเบาะแล้วก็หลังคานะครับสำหรับรถคันนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนซีลเพลาล้อหน้าครับ เปลี่ยนซีลเพลากับลูกปืน ล้อหน้า โยกได้นิดหน่อยครับแต่ว่า เฟืองเฟืองก็ดีอยู่เพราะว่าเมื่อคืนลองดันดูก็ เอาซ้ายขวาปั่นได้ปกติล้อซ้ายล้อขวา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ